วันนี้เราจะทำไข่พะโล้นะคะทุกคน อันนี้ก็คือเป็นตีนหมู ค่ะ วันนี้เราก็ทำไข่พะโล้นะคะทุกคน แล้วก็เอาน้ำตาลปี๊บมาเคี่ยวก่อนนะคะ อันนี้ก็เริ่มจะลืมวิธีทำแล้วนะคะทุกคน ไม่รู้ว่าเขาจะเอาได้ประมาณไหน ก็กลัวมันไหม้อยู่นะ ลองดูนะคะทุกคน ไม่ได้ทำนานแล้ว กลัวมันไหม้นะคะทุกคน แล้วก็จะเอาไข่ลงมา เขาบอกว่าจะทำให้ไข่มันสวย แล้วก็คั่วสามเกลือนะคะทุกคน แล้วเราก็จะเอาขาหมูลงมาคั่วด้วย นี่นะคะทุกคน ขาหมูที่เราเตรียมไว้ลงหม้อเลยค่ะ คั่วให้หอมๆ เลยนะคะ สีสวยมากๆ เลยนะคะทุกคน แล้วก็จะเคี่ยวอันนี้แป๊บหนึ่งนะคะ เราปรุงรสเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่เต้าหู้ใส่ไข่อย่างนี้นะคะ อันนี้เครื่องพะโล้ของเราวันนั้นเราซื้อถุงใหญ่มานะคะ แล้วก็ใช้ไปครึ่งเดียว แต่เราก็เอามาใส่อีกนิดนึง เติมความหอมนิดนึงนะคะ น่ากินมาก นี่นะคะทุกคน เราก็เอาทุกอย่างมาลงในหม้อเรียบร้อย แล้วก็จะต้มเลยนะคะ เราจะต้มไปประมาณ 1 ชั่วโมง จะให้ขาหมูเปื่อยๆ แล้วก็จะเติมน้ำนิดนึงนะคะทุกคน เคี่ยวไปเลยนะคะวันนี้ ว้าว หอมมากๆ ไข่พะโล้ค่ะ เราทำแบบนี้นะคะทุกคน ไม่รู้ว่าคนอื่นเขาทำแบบไหน สีน่ากินมาก ซุปอร่อยแน่ๆ วันนี้เราก็ทำน้ำจิ้มสามรสนะคะทุกคน เราปั่นเอานะคะ แล้วก็เราใส่รากผักชีลงไป แต่ว่าใบผักชีเรายังไม่ได้ใส่นะคะ อันนี้ถ้าเราเห็นน้ำจิ้มแบบนี้ เรานึกถึงกุ้ง หรือว่านึกถึงหมูสามชั้น วันนี้เราไม่ได้กินแบบนั้นนะคะ เราจะกินกับไข่พะโล้นะคะ เราทำไข่พะโล้เรียบร้อย แล้วก็ทำน้ำจิ้มไว้ด้วย กินกับไข่พะโล้ ไข่พะโล้ขาหมูนะคะทุกคน วันนี้เราทำแซ่บมาก 1 ชั่วโมงผ่านไปสุกเรียบร้อยค่ะทุกคน ได้กินแล้วนะคะ ไข่พะโล้ขาหมู อร่อยเลย แค่ขาหมูก็อร่อยแล้วนะคะ แล้วก็ตำน้ำจิ้มแล้วก็ปั่นน้ำจิ้มไว้เรียบร้อย อันนี้เราทำไว้กินพรุ่งนี้นะคะ เพราะว่าวันนี้เรากินเสร็จเรียบร้อยแล้ว ไข่เรามันไม่สวยอะทุกคน ไม่สวยแต่ก็อร่อยก็พอแล้วเนาะ เอาความอร่อย หมูละลายในปาก 1 ชั่วโมงกว่าค่ะ อร่อยเลย